นะคะ เราอยู่กันที่ งานวันช้างไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จังหวัดลำปางนะคะ พี่ธุยืนนิ่งและจ้องไปที่โต๊ะอาหารเป็นตาเดียวนะแม่นะคะ ก็กรีดความหล่อพี่ธุเหมือนกันนะคะ
อยากไข่มันเยอะนี่ สาวหนักทุกเลย
สูสีก็งามบ่ สูสีงามอยู่
ขอบคุณแอดมินและพี่ควานทุกคนนะคะ นี่ ขอบพระคุณแอดต่ายและทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกท่านเช่นกันนะคะที่ติดตาม